สวัสดีครับ วันนี้ที่สวนลุงแบนก็ เดี๋ยวลุงแบนจะพามาดู แหนแดง ที่ลุงแบนได้ ซื้อมา ปล่อยลงในบ่อ เพาะเลี้ยงนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มขยาย เกือบจะเต็มบ่อแล้วครับ เพราะว่า เนี่ย ได้ แปดเก้าวันนี้ ก็ ถือว่าเขาก็ขยาย ออกได้ เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่า แหนแดง เขาเป็น พืชลอยน้ำชนิดหนึ่งที่ อยู่ในตระกูลเฟิร์น แต่แหนแดงเนี่ยเขาเขามีคุณสมบัติพิเศษ ก็คือว่า เขาเป็นพืช ที่ตรึงไนโตรเจน ไว้เยอะ แล้วก็มี โปรตีนสูง เหมาะสำหรับ นำไปเลี้ยง ไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงห่าน เลี้ยงวัวยังได้เลยนะครับ แพะอย่างนี้ ในคุณสมบัติในตัวแหนแดงเนี่ย เขามีโปรตีนสูงมาก ตั้งแต่ สองจุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งในพืชชนิดอื่นเนี่ย อย่างพวกหญ้าพวกอะไรเนี่ย ก็ยัง มีปริมาณ เปอร์เซ็นต์โปรตีนไม่เยอะเท่ากับเขา ใน บางจังหวัดเนี่ย กรมปศุสัตว์เนี่ยเขาก็จะ สนับสนุนให้เกษตรกรเลี้ยงแหนแดง ไว้เป็นอาหาร เลี้ยงสัตว์ได้ เพื่อลดต้นทุนในการ ซื้ออาหารมาเลี้ยง พวก แพะพวก วัวอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็เป็นการดีสำหรับ หน่วยงาน ที่เขามองเห็นคุณค่าของ เจ้าพืชมหัศจรรย์ตัวนี้ ก็เขาก็นิยม กันมาหลายปีแล้วล่ะครับสำหรับแหนแดง แต่เมื่อก่อนนี้จะเป็นกลุ่มเล็กๆสำหรับ กลุ่มผู้เลี้ยงหอยเชอรี่ ผู้เลี้ยงปู อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ กรมวิชาการเกษตรเขาก็ จะสนับสนุนให้ เกษตรกรนำ ไปปล่อยลงในแปลงนา เพื่อจะ ช่วย ช่วยในด้าน เพิ่ม ธาตุอาหารประเภทไนโตรเจน ให้กับต้นข้าว เพราะว่าเขาตรึงไนโตรเจน ได้เยอะ เพื่อเป็นการลดต้นทุนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวด้วยสำหรับกรมวิชาการเกษตรที่เขาสนับสนุนนะครับ หากท่านได้สนใจ ทดลองปลูกก็ ก็สามารถ ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูก็ได้ อาจจะไม่ ผมอาจจะไม่ถ่ายไม่ได้ถ่ายทอดให้ ให้ได้เยอะเพราะว่า ผมก็เพิ่งหัด เลี้ยง แต่ ในคลิปต่อๆไปผมก็จะนำข้อมูล สำหรับแหนแดงมานำเสนอให้กับ เพื่อนๆได้ ติดตามรับชม เพื่อเป็นประโยชน์ และ สามารถ ให้ท่านที่มาติดตามชมเนี่ย ได้รับประโยชน์ ในข้อมูลแหนแดงต่อไป ในคลิปต่อๆไปนะครับก็ถ้าหากถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม กดแชร์คลิปของลุงแบน ด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอ จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ